สวัสดีนะครับวันนี้เย็นวันที่แปดธันวาคมนะครับ เย็นๆมาลดผักแล้วก็มาให้อาหารปลานะ วันนี้เป็นลำนะครับ ลำข้าวเนาะมีคนเอามาให้เนาะ ทีมงานผู้นำนะครับ ปลากำลังกินอยู่นะตรงนี้นะ ให้ดูใกล้ๆนะเดี๋ยวซูมดูใกล้ๆนะครับ จริงๆในการเลี้ยงปลาเนี่ยช่วงเด็กๆเล็กๆเนี่ยต้องให้หัวอาหารนะครับให้มันโตสัก สักสามนิ้วมันจะดีนะครับมันจะโตไวขึ้นนะ ถ้ามันเด็กแล้วมันจะแกลนนะครับมันจะโตช้า นี่ก็มีลำหกนิดหน่อยนะครับตอนนี้โยนให้ปลา ลองดู บรรยากาศนิดนึงนะครับ ดูปลากินลำนะครับ ซูมหน่อย ปลากำลังกินใหญ่เลยนะครับ คือปลามันขาดหัวอาหารช่วงช่วงตัวเล็กเนี่ยมันจะโตช้านะครับคล้ายๆโดนนก เป็นปลาเลี้ยงนะครับไม่ใช่ปลาธรรมชาติ แต่ปลาก็จะไม่ค่อยเชื่องนะครับ นี่จะไม่ค่อยเห็นตัวนะจะกลัวคน แต่ถ้าเราให้หัวอาหารเนี่ยมันจะไม่กลัวคนนะครับมันจะเข้ามาใกล้ๆเลยนะ วันเอามือลงไปในน้ำมันเข้าไปกินในมือเลยนะครับอันนี้จะยากหน่อย นะครับ เห็นอยู่แต่ไกลๆนะครับโน่นเลยนะ แต่ก็ก็มีอยู่ กำลังกินกันเลยนะครับปลา จุ๊บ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  ครับพอแค่นี้ก่อนนะครับ